สบายดีสบายดี มาผู้ที่เห็นยายบงผักเด้อพี่น้องเอ้ย บงผักบ่ยายเอ้ย
แซ่บไปแล้วผักอันนะ
ผักสลัดเขียวกรอบบ่นี่
อืม ถูกอยู่ข้างเขา
ไผขุดให้นั้นนี่
อ่ะสุกเองเหรอ
ป้าบ่รู้สิเจ้าขุดเองนี่
สุกแต่มันก็อืม
นานบักใหญ่เนี่ย
ก็ก่อนไปเพิ่มอ่ะ
ขุดเองแล้วก็บงแล้วบัดนี้
อืม บกนะ
อืม
บงก็สะเพื่อน
มันบ่แดด เพิ่นเหมาะในการบงผัก
บกว่า แล้วก็สุกนะ
อืม
เขาข้าวถูกอยู่ข้างข้างมือ ถูกอยู่ข้างกับข้าวเหมือนกัน
เหลือกินก็ขาย
อืม
บงผักพี่น้องเอ้ยบงผัก
มันบอกอ เขาพอประกาศสุดท้ายเขาเลย ไป เขานะ แล้วเขาก็ออก
บ่แดดมื้อนี้ลมเอออ้าเอออ้าเบิดมื้อเลย อ้าโธ่
เขาบอกว่า
โอ้
บุกไปหัก
โอ้
นะ บุกไปหักแต่ไม่เคย
ลมแท้ลมว่า
เขาก็ออกมาจะหัก
ตัดไปขายนั่นก็มีอะเด้ ตัดไปขาย พูดละพันได้เดี๋ยวนี้ตะกี้
อืม
แปดพูดสิบ
อืม
เก้าพูดสิบ เดี๋ยวนี้พูดละพันถือว่าผักหลายเนาะ
อืม
อืม
ไปข้าง
บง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 ยายบง
ไปข้างทางกา คือคือคือเครื่อง ไปข้างถูกพัง ขอเบอร์คือคือมันปั้นมือไงปะ
ขุดเอง กวาดเอง
อืม
บงเอง
อ๋อเขาเห็นเขาเห็นปะ
แข็งแรงเด้อแข็งแรง ฮอดสองร้อยพู้น โอ้
ยื้อบ่ได้มันกัน
เออเออเอาบ่ได้ก็ได้ พี่น้องเอ
เอาคน้บ้ง
ยพี่น้องเอ้ย
เขาบ้งคือเขาบ้งคือ
เบิ่งนี่ใกล้ๆแนมมาเบิ่งดีกว่า
กันเขา
แนมมาก็สบายดีแล้วว่ะ
สบายดี สบาย ปลูกผัก
บงผัก คือดำนานี่ คือบงถี่แท้
มันไก่ก็มันต้องเลิกกัน
โอ้ย มันบงถี่มันกกบ่ใหญ่
มันไม่บ่หอ เขาบอกว่าเขาผ่าเขาทั้งคือ อันนี้ว่าบ่บ่คือกันนะ อืม เรื่องบ่าวมันก็
เอ้า มันลมเขาก็ปล่อยว่าวแล้ววะ
นั่งเอาผักปางออก บ่เง่าเง่าเราไม่บ่เป็นหมาก็ไม่เป็นครับมันตาย เอาไว้ถึงนั่งคือครับ
เพี้ยกินมัน
เอาออก
อืม
ไปแล้ว
ยื้อบ่ถึงก็ยังยื้อไป มันจนสิกลายนาน
ยังห้อง
ปลูกปลูกปลูก สิยำสู่กินดอก
เออนะ
มักเล่นสุกก่อนจั่งยำกิน
ไปได้ว่าเอา ห่อเลยห่อเลยไปเรื่องนั้นเหรอ ห่อเลย
ห่อแล้วผักข้อยก็อุ้มลุ่มอยู่
อืม เอาไป
หาก มักเล่นยังบ่สุก อยากยำอยู่หากมักเล่นยังบ่ทันได้สุก มักเล่นสุกก่อนจั่งสิยำกิน
พัก
สบายดีพี่น้องสบายดี
ห่อพัก ห่อพักห่อ กิน
กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
อุตส่าห์ไม่กล้า มันก็จะกระโดดก็แบบพักมากกว่า
อืม
เขาแบบเฮ้ยมันไปเลย มันไม่กี่ มันก็กิน